ตึกตึก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้อัดจริงๆนะ
อ่ะทำไม
อันนี้นะคะ
ไม่ทันแล้วหิว
โจ๊กที่นี่คือที่ไหนคะ เจบิ๊กบอกสิ
โจ๊กร่ำรวยแห่งเมืองทองธานี
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ มารับประทานโจ๊กกัน แล้วเดี๋ยวจะรับประทานอะไรต่อ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มนะคะ
คืนนี้จะแดกไว้ตัวแตกเลยค่ะ
จริงค่ะ ยายาไม่กินแล้วใช่ไหมคะ
ไม่แดกแล้วค่ะ
ค่ะ เออ แซ่บไหม
แบบ
โจ๊กละเอียดไหมคะ
ละมุนมาก
เจว่ายังไง
ที่ง่วงนอนมากค่ะ
เมื่อคืนไปทำอะไรมา
ค่ะ
พี่
ค่ะ
พี่ไก่เหรอ
เฮีย
อ่า นะคะ
ไก่ หัวคุยมาก
วันนี้เมื่อกี้ไปฉีดยามา แล้วก็นี่หยิบ หยิบเครื่องปรุงมาให้ด้วย แล้วก็มากินโจ๊กถึงเมืองทองธานี โอเค ขอกินก่อนเนาะ เมื่อตอนเรียนไปไดผมมาด้วยอ่ะ ดูสิ สวยเชียว โอเคค่ะ